สองแปดหนึ่ง โอเคพี่ๆ กดไปเลย กดไปเลย กดไปเลยเพราะว่า พารามันมันดีมาก พารามันดีมากตัวนี้เหมาะสำหรับพี่ๆแม่ๆที่ทำงานออฟฟิศไปโรงเรียนน้องๆหนูๆไปโรงเรียนนะครับใช้เป็นเนื้อตัวนี้ใช้เป็นเนื้อสีขาวตัวนี้จะดีกว่า ตัวนี้จะดีกว่าคือหมายถึงว่าถ้าน้องไม่ได้แบบว่าไปงานโรงเรียนน่ะไม่ได้แต่ต้องแต่งตัวเป็นแฟนซีหรือสีสันอะไรแบบเนี้ยก็คือใช้เป็นตัวเนี้ยดีกว่าตัวนี้คือทาแบบป้องกันเด็กๆน้องๆหนูๆที่ แม่ๆพี่ๆที่แบบว่าต้องออกแดดแต่ไม่แต่ไม่ได้แบบว่า แต่ไม่ได้แบบว่า เออเขาเรียกอะไรอะ ไม่ชอบแต่งหน้าเออไม่ชอบแต่งหน้าตัวนี้เนื้อบางเบาครับ กันแดดได้ดีครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะ กดได้เลยครับหนูพูดหนูพูดไอ้นี่มากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นเตือนหนูพูดสรรพคุณมากไม่ค่อยได้แต่อันนี้คือ เปิดไม่เป็นค่ะหนูไม่ได้เป็นคนควบคุมหลังบ้านครับของพนารานุ่นไม่ได้เป็นคน นุ่นไม่ได้เป็นคนควบคุมหลังบ้านนะครับ เอ่อของพนาราก็คือของพนารานะคะแต่ถ้าเป็นของเหนือเนตรเนี่ยเราเราสามารถที่จะ บอกให้หลังบ้านควบคุมได้นะคะแต่ถ้าเป็นของพนาราไม่รู้ว่า พี่ๆพนาราเขา อยู่ในนี้ไหม มีปลายทางอยู่หรือเปล่าลองดูก่อนนะคะใครที่มีร่วมแคมเปญหรือมีคูปองมีอะไรแบบนี้อย่าลืมใช้ด้วยนะใช้กันด้วยนะคะใช้กันด้วยนะ อืม อ่าตอนนี้ร้อยสามสิบห้าแล้ว ร้อยสามสิบห้าบ้านแล้ว <coughs> เดี๋ยวหนูจะปักหมุดไว้ให้เรื่อยๆนะพี่ๆทาให้น้องๆหนูๆหรือพี่ๆที่ต้องต้องไปเจอแดด เจอแสงไฟ ที่แรงๆตัวนี้กันได้ดี นะครับหนูบอกเลยว่าสีแดงกับสีขาวอะกันได้เหมือนกันเลยแต่แค่ว่าเป็นไม่ไม่ผสมรองพื้นกับ ผสม มีคนโทรเข้า มีคนโทรเข้า อ้วนโทรหาไอหญิงบอกไอหญิงว่าพี่ไลฟ์สดอยู่ บางคนกดยกเลิกสินค้าไม่รับสินค้าตอตอจะปิดปลายทางนะคะอ๋อ บางคนเก็บปลายทางไม่ได้คือจะไม่มีประวัติรับสินค้าโอ้ โอเค โอเคโอเค
ฮัลโหลพี่พี่นุ่นไลฟ์สดอยู่จ้ะ ใช่
โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว คือบางคนถ้ามีประวัติแบบว่าคือไม่รับของอย่างเงี้ยนะคะ
เออคิดตันเดี๋ยวเอาเบอร์ให้พี่นุ่น เออ
อันนี้หนูรู้หนูรู้ละทีนี้หนูรู้ละ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่นุ่นไลฟ์สดเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูให้เขาโทรหาก็ได้จ้ะ โอเคจ้ะ
เอาไว้ก็ได้เอาไว้ก็ได้
เอาเอาไว้ให้เขาก่อน
เออเอาไว้ที่
เอาไว้เอาไว้ที่พี่หญิงก่อนจ้ะ
ที่ที่ที่พี่พี่แอม
ที่ไหน เอาไว้ที่พี่แอมก่อนก็ได้จ้ะ เอาไว้ที่พี่แอมไว้ที่พี่แอม จ้ะ โอเคค่ะ
อ๋อบางคนอ่ะอันนี้จะพูดให้ฟังก่อนว่าบางคนมีประวัติที่เคยเก็บปลายทางแล้ว อืมของตีกลับ ยกเลิกสินค้าไม่รับสินค้า อันนี้ตอตอจะอ๋อ ไม่รับของปลายทางบ่อยตอตอก็เลยบล็อกการยกเลิกปลายทางนะคะ อันนี้ก็ ซอยไม่ได้นะครับ อันนี้ซวยไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้ซวยซวยบางคนปล่อยของตีกลับอ๋อ บางคนมีประวัติ แล้วถ้ามีประวัติเคยสวยอะคะคุณชยาภาแอมนี่คือเราบล็อกเลยไหม
ก็ดีนะ
บล็อกได้เลยนะน่าจะเป็นแอคหลุมปะ น่าจะเป็น ยกเลิกสินค้าบ่อยก็โดนบล็อกค่ะอ๋ออันนี้
ถ้าพี่นุ่นถ้าพี่นุ่นข้ามขั้นตอนอ่ะก็จะเป็นแบบเนี้ย
<laughs>
จะดูนะ ข้ามขั้นตอน
ข้ามขั้นตอน ตัดสินใจแล้วทำด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้น ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ขอโทษนะแค่คุณนุ่นโอเคไม่เป็นไรน้องหญิง ปาริชาติ หญิงปาริชาตินี่เขาเอ่อรู้จักแอคเขาที่ชื่อชายาพาแอมปะ เคยไปป่วนในไลฟ์บ้างปะ เหมือนเข้ามาในไลฟ์นุ่นนะแล้วก็แบบเดี๋ยวนุ่นว่าจะแบบ
บล็อกเสร็จแล้วกดรายงานอ่ะ
<laughs> บอกแล้วกดรายงานเนี่ยโหดร้ายปะ อ้าวจะสองร้อยบ้านแล้วพี่พี่
โอเค
จะสองร้อยบ้านแล้ว ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับที่แบบว่า I love หนู
นั่นเอาไหม
เอา เอาเอา
ให้แม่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  ไป
no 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 เอาไว้ข้างนอกเอาไว้ข้างนอกตรงตรงนู้นดีกว่า แล้วยายจะเอามาทำไม
มันอยู่ตรงนี้ไงจะให้ยายไปบ้าน
ไม่ใช่ ยายเป็นคนหยิบมา
ก็จะให้แม่กลับบ้านไงเอาไว้ตรงไหนล่ะ
ไม่ตรงนู้น
ไอ้อ้วนอ้วนเอาไป เอาไหม
เอา
โอเค
ถ้าไม่เอาทุกคนก็ทัวร์ลงยายจบ เพราะยายเอาหมอนมาแกล้งนุ่น ดีกว่า คือเนื้อสีขาวเนี่ยเน้นงานผิวนะครับเนื้อสีขาวเนี่ยตัวสีขาวเป็นเนื้อไฮบริดตัวนี้เนี่ยจะเป็นอ่า เขาจะเรียกอะไรอะ ปกป้อง นะครับ
ปกป้องแต่ไม่ปกปิด
ปกป้อง ปกป้องบำรุงแต่ไม่ปกปิดอันนี้เราพูดตรงๆเนื้อสีขาวจะเป็นเนื้อไฮบริดอย่างที่นุ่นบีบให้ดูเมื่อกี้แต่ถ้าเป็นเนื้อสีแดงจะเน้นปกปิดปกป้องบำรุง ตัวนี้จะสามอย่างตัวนี้จะคือปกปิดปกป้องแล้วก็บำรุงตัวนี้นะครับตัวสีขาวนะแต่ตัวสี เอ้ยตัวตัวสีแดงนะตัวสีขาวนี้จะเป็นเอ่อ ปกป้อง บำรุง นะคะปกป้องแล้วก็บำรุงคือจะเป็นตัวนี้แต่ไม่ปกปิดตัวนี้จะเป็นงานผิวมากกว่า คือหนูอยากให้ทุกคนนะเอาไปสอง อย่างละอย่างละหนึ่งเพราะว่าเอาไปลองไปลองอะอย่างละหนึ่งเพราะว่า จริงๆแล้วอะเวลากลางวันอะ บางคนอะเนาะส่วนมากเลยอะกลางวันคือจะจะไม่ได้ชอบแบบว่าบางคนเขาจะต้องเจอแดด ใช้ชีวิตอะใช้ชีวิตกลางวันเจอไม่คือมันต้องเจอแดด นึกออกไหม อืม เจอแดดโดยที่แบบฉันไม่ได้เจอใคร เออฉันไม่ได้เจอใครฉันไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้อะ แต่ก็คือเอาสีขาวทาได้เลยตอนกลางวัน อย่างเงี้ย นึกออกไหม แต่บางคนใช้ชีวิตตอนกลางวันแต่ฉันต้องเจอผู้คน แล้วฉันก็ต้องเจอแดด พักเที่ยงกลางวันฉันก็ต้องเจอแดดแบบเนี้ย แล้วฉันก็ต้องเจอคนด้วย อยากให้ใช้สีแดงเพราะว่าตัวนี้ก็คือแต่งหน้าอ่อนๆแต่งหน้าเบาๆบางๆได้เลยแบบไม่ต้องห่วง ไม่ตกล่อง เพราะนุ่นเป็นคนเล่นลิเกทั้งคืน ทุกคนทุกคนจะรู้ทุกคนรู้นุ่นรู้โลกรู้ ว่า นุ่นเนตรออกทั้งคืน นั่งปุ๊บตูดยังไม่อุ่นเลยออกอีกแล้วจะเข้ามาจะหย่อนตูดตูดยังไม่ทันถึงพื้นเลย นุ่นออกอีกแล้วเพราะฉะนั้นนุ่นจะไม่ได้มีเวลามากพอที่จะมานั่งซับหน้า นุ่นจะแต่งหน้ารอบเดียวปึ้งแล้วนุ่นก็เล่นไปเลย จนนุ่นอ่ะหกเอ่อเที่ยงคืนกว่านุ่นอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันเอาอยู่กับการที่นุ่นไม่ต้องซับหน้านั่นคือไม่ตกร่องไม่หยาไม่ลอกไม่วอย
ไม่เวอร์
<laughs> ไม่วอกไม่ลอย ไม่หยาไม่ตกล่อง ไม่เป็นคราบ กันเหงื่อ ที่เล่นลิเกได้ดี แล้วก็กันน้ำได้ดี เยี่ยม เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วง
อร่อยยาย
ถ้ามันใช้กับใบหน้าได้ใบหน้านุ่นทรหดมากๆ อ้าวสองร้อยบ้านแล้วทุกคน อย่าคิดว่า
นี่อะไรอ่ะ
ก็รู้แล้ว
โมจิยาย
โมจิยาย
นึกว่าไอติม
ไม่ใช่ โมจิครีมชีสซาวโคล
ฮัลโหล อะไร
เออ
ใช่แล้วทุกคนเล่นดูลิเกนุ่นน่ะนุ่นออกทั้งคืนอยู่
จะได้เก็บไว้กินเดี๋ยว
แล้วหนูก็ไปขโมยกิน
แล้วแล้วนุ่นก็มา
เอาวางตรงนี้
แล้วนุ่นก็
วางตรงนี้ไม่ขึ้น
ยืนยันอีกเสียงขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วนุ่นต้องเจอไฟ ออกทั้งคืน สุขแร้เปียก สุขแร้เปียกเหงื่อออก หลัง ออกหน้า ออกนี่เป็นเม็ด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 ลงมาเลยเพราะอะไร เพราะว่าพานาราเอาอยู่มันถึงออกมาเป็นเม็ดเม็ดแล้วไม่มีแบบเป็นคราบ ร้องไห้ไปเถิด
แล้วหม้อแบตตกนะ
ไม่ตกเพราะหนูล็อกอยู่
ถ้ามีหัวชาร์จยืมหน่อย
อืม
หัวชาร์จ
ผู้ชายอะไร
ไหนกินจริงๆนะนี่ มันติดคอเลย
<laughs> ขอบคุณครับ คุณได้ทำอะไรเห็นไหม
พูดพูดดีด้วยพูดดีด้วยไม่ได้เหรอ
เนี่ย คนถ้าเขารู้ว่าหนูแบบปิดเสียงเขาจะรู้ว่าหนูทำอะไร ไลฟ์นี้มีกลิ่นอ่ะ อายอ้วนพูด พี่ทำอะไรเมื่อกี้
ขยับเก้าอี้
เออ
แต่ว่าพื้นน่าจะลั่น
อย่าถามอย่าอย่าอย่าถามยายนะยายไม่ชอบคนโกหก
ไม่ตก <laughs> นี่นูเทลล่าอ้วนไม่กินเหรอ
ไม่เอา
ไม่กิน
หน
เดี๋ยวอ้วนู กลัวอ้วน
ไม่ใช่
หนูไม่สบายอยู่หนูไม่กล้ากินกับพี่นุ่นใช่ไหม
ใช่หนูไม่กล้ากินกับพี่นุ่น
มันกลัวมันกลัวหนูติด ครีมชีส แต่เมื่อกี้ไอวาตด อืม
ก็หลับแล้วถ้าถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หลับ
ไม่ใช่หนูละ ไม่ใช่หนูละไปไหน
ว่าอร่อยป่ะอร่อยนะ
เออยาย ถ้าร้อนนะเมื่อกี้ จริง
อร่อยอร่อย
เออ
แม่พับแล้วมึงก็มาขี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแกก็พับใหม่
เออ
คม
อืม
ถ้าโกนก็คือหลับ
อืมขอบคุณนะครับ อืม
เราต้องมี energy เราต้องมี energy เราไม่อ่อนอ่อมเรา เราจะไม่ป่วยเราจะไม่ป่วย
หนูไม่ทำอะไรเลยเมื่อกี้หนูกินโมจิ จริง ทุกคนอย่าเอตโล ร้อง เสียงชโยโห่ร้องก้องมา อืม ดูครับ
น่าสนใจ ของมันเลย
อร่อยอ่ะ อืม พี่พี่ มา พร้อมกด
เนื้อแบบ
เดี๋ยวหนูเปิดอันนี้ให้
เอาเลยพี่
เปิดอันนี้ให้
เอาเลย
ซอง อย่างละประมาณ ห้านาที โอเคไหม เดี๋ยวเปิดแบบซองให้ <coughs> สำหรับคนที่ กินอะไรอะ
รู้เซน
ไปซื้อที่ไหนมา
อืม
ตรงที่เราเคยซื้อหรอ
เออเออเออ
พร้อมยัง
อ่าเอานะ
พร้อมกดแบบไออย่างอย่างละห้านาทีนะ แล้วหนูก็จะมาเปิดอันนี้ลงท้ายนะคะ ส่งท้ายนะพี่พี่
อืม
มา อุ้ยทุกคน พาราคือ พาราคืออะไรอะทำไมมัน เอามา เปิดสีแดงก่อนเลย เปิดสีแดงก่อนเลย จาก ซองละ เก้าสิบเก้า
ยายมันหล่นไป
เหลือ เจ็ดสิบเก้า ทุกคนรีบกดเลย เจ็ดเก้าห้านาทีเท่านั้น ห้านาทีเท่านั้น
นี่ไงน้ำจิ้มแม่
น้ำจิ้มเลิศรส
มาก
อืม
คุณนาย
เอานั่งไป
ซื้อมาหรือเปล่า
อ่ะ ให้เต็มที่เลย
นานาเน่
ไม่นั่ง
เราเล่นจริงๆ
นาเน่มา
มาทิ้งคอ มา
<laughs> มา หนึ่งเด้อเท่ากับหนึ่งบ้านนะคะห้าเด้อเท่ากับห้าบ้านนะพี่ๆแม่ๆทุกคนช่วยกัน support หนู ช่วยกัน support หนูอย่าลืมกดยืนยันให้หนูด้วยใครที่ ปลายทางไม่ได้นั่นคือตตเขาบล็อกนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วถ้ามีประวัติการที่แบบไม่รับของยกเลิก ออเดอร์อะไรพวกเนี้ยก็คือตตเขาจะแบนเลยตตเขาจะแบนแบน account นี้เลยว่าไม่ให้สั่งของ แต่หนูก็ถือว่ามันมันก็ดีนะหนูว่า เขาทำแบบนี้ก็ถูกต้องนะ I love ตต เขาทำถูกต้องแล้วเพราะว่า แก้ปัญหากับการของตีกลับด้วยนะครับแก้ปัญหาก่อนกับการของตีกลับด้วยการที่ไลฟ์ขายแบบนี้บางคนไม่ใช่กดเล่นนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับสี่ซองจ้าเรียบร้อยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ คือมันหนูว่ามันเป็นการแก้ปัญหาด้วยแหละ เนาะ แต่ถ้าใครยังได้ปลายทางนะคะแสดงว่าเขามีประวัติในการรับของจริงๆ
ไม่งั้นคนก็จะสั่งแล้วก็ตีกลับตีกลับ
ใช่บางคนก็คือมี account เพื่อเป็นการแบบกดเล่นแล้วก็ตีกลับตีกลับตีกลับเนี่ย อ้วนเดี๋ยวมันจะหกทำดีๆ มันกินตุ้ยมันเดินตุ้ยเลยแม่
ตาม
ซูมซาเห็นไหมจริงไง พี่นุ่นก็เป็น ตรงที่นั่งมีแค่สองคนไม่หนูก็พี่นุ่น
ถ้าใครได้ไปทางแสดงว่าประวัติเขาดีนะครับ
ทำน้ำหก
แต่ถ้าใครไม่ได้ไปทางก็คือแสดงว่า ประวัติต้องพิจารณา
เป็นกิจวัตร
ตตเขาพิจารณาประวัตินะครับ
หนูก็ทำประจำ
อย่างนี้หนูก็ว่าดีเพราะว่า
บางวันพี่นุ่นก็ทำบางวันหนูก็ทำ
มันเป็นการแบบยุติธรรมสำหรับคนที่
ผมเปียกก็
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เจ็ดสิบเก้าพาราเจ็ดสิบเก้าทุกคน พาราเจ็ดสิบเก้าบาท จาก อุ้ยสามร้อยกว่าบ้านแล้วพี่พี่แม่แม่ ห้าร้อยไหมอ่ะห้าร้อยบ้านไหม ห้าร้อยบ้านไหมเอาไหมตอนนี้มันสามร้อยกว่าแล้วนะ เอาไหม ตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวนี้จะเป็นตัวหลอดแดงนะครับจะเป็นตัวหลอดหลอดหลอดแดงนะพี่พี่แม่แม่คือจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นหลอดแดงนะครับตัวนี้จะเป็นอ่าสีของรองพื้นนะเพราะว่า
ไม่รู้เปล่า
ตัวนี้จะเป็นอ่า อ่ากันด้วยนะครับแล้วก็เป็น
ไม่นอนก็น่าจะ
ปกปิดด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นปกปิดด้วยเวลาเราทาเห็นไหม คือนิดเดียวอ่ะมันปกปิดแล้วทุกทุกคน มันปกปิดแล้ว แล้วทุกคนอยู่ไปเลยทั้งวัน ทุกคนอยู่ไปเลยทั้งวันไม่ต้องกลัว เนี่ยมันจะ bright ขึ้นมาหนึ่งระดับเวลาที่มันจะ bright หนึ่งถึงสองระดับหรือสามระดับเนี่ยมันแล้วแต่ปริมาณที่เราใช้นะครับ ปริมาณที่เราใช้นะครับตอนนี้หนูปรับแบบซองให้ นะครับสำหรับใครที่อยากแบบว่าเปิดใจนะพี่ๆแม่ๆสำหรับใครที่แบบว่าจะเปิดใจนะจะเปิดใจเฉยๆอะไรเงี้ยอยากเปิดใจเอ๊ะยังไม่กล้าลองใช้แบบว่า
ก็นี่ จองรูปรับปริญญาไปพันสี่
อ่าเหลืออีกหนึ่งนาทีเหลืออีกหนึ่งนาทีหนูจะเปลี่ยนไปเป็น
จองรูปรับปริญญาไปพันสี่
สีแดงเอ้ยสีสีขาวแล้วนะครับ
รูปที่เมียเป็น แต่เป็น
สีขาวสุภาพบุรุษใช้ได้นะคะสุภาพบุรุษใช้ได้นะ เจ็ดสิบเก้าบาทพี่พี่แม่แม่เจ็ดสิบเก้าบาท
ก็ถูก ถ้าเป็นก่อนแล้วก็
เท่านั้น
ถูก
จากราคาปกติ
เออสี่ร้อยแปดสี่ร้อย
เก้าสิบเก้า แต่ใช้ได้นานนะ พกขึ้นเครื่องได้ทั้งหมดอันนี้ก็ขึ้นเครื่องได้อันนี้ก็ขึ้นเครื่องได้เพราะหนูเอาไปเชียงใหม่มาแล้ว <laughs> หนูเอาไปเชียงใหม่มาแล้วตอนนั้น หนูใช้มานานมากนะตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มรับไลฟ์เขาอะ ก่อนรับไลฟ์เขาอีกก่อนรับไลฟ์เขา
เย็น
พักหนึ่งเราใช้ก็ดูแล้วว่าเออ
ถึงข้างใน
ร้อน
มันไม่ไม่แพ้เรา
มันเยอะเกิน
ข้างในมันเป็นไง
ใช้ได้อะไรเงี้ยหนูก็ใช้มาตลอด
โอ้ยหมายถึงอะไรอ่ะเออ
อ่า
ถูก
หนูเอาสีแดงลงเอาสีขาวขึ้นนะพี่พี่แม่แม่แบบ
อ๋อแมงสาบ
เออปีเตอร์เออเสื้อ
ซองสีขาวราคาเออพาราเท่ากันเจ็ดสิบเก้าบาทครับ
เออเสื้อ
รีบกดเร็ว อันนี้เป็นเนื้ออะไรยาย
ปีเตอร์ปีเตอร์
อะไรอะไร
ปีเตอร์
อ๋องานเด็กนะมันจ้องนาวามันจ้องอ๋อมันจ้องอย่างเงี้ยมันมุดหัว
ปีเตอร์เหรอ อ่าตัวนี้นะครับ จะแตกต่างกับเนื้อสีแดงนะครับตัวนี้แบบหลอดกับแบบซอง
ปิดด้วย
นี่แบบหลอดอันนี้แบบซอง
เออ
นี่แบบหลอดอันนี้แบบซองนะครับ
นี่ไม่
ขอบคุณมากครับตัวนี้จะเป็นเนื้อไฮบริด
อ๋อไม่นาวามัน
ตัวนี้นะครับจะเอ่อ
มันจ้องมองอยู่ข้างใน
ปกป้องแล้วก็บำรุง
หนีไปแล้ว
นะครับตัวนี้ก็คือสำหรับคน
เห็นไหม
มีไปด้วย
ที่ไม่ชอบแต่งหน้าเลย
นาวามันจ้องอยู่
นะครับ เป็นผู้ชาย
เพราะว่ามันจ้องอะไร
ผู้ชายที่ใช้ส่วนมากผู้ชายจะใช้สีขาวตัวนี้ กดสั่งไม่ได้ค่ะกดตะกร้ามันไม่ขึ้นรบกวนส่งลิงก์มาให้หน่อยค่ะ อะไร มั่วมั่วมั่ว มั่วมั่วมั่ว
ไม่แบบเสียก็
ไม่ต้องมาหลอกลวงคนอื่นให้
รถน้ำมนต์ ระดับมาเที่ยวกับน้ำหมูแล้วถามว่ารถแล้ว
กดลิงก์ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วแฟนบอกว่ารถฟรีเปล่าบอกว่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
มาได้เลยแต่อย่าถ้าไม่เทศกาลอ่ะรถไม่ค่อยว่างหรอกมีคนนั่งเยอะ
หากินง่ายเหลือเกิน คนสมัยนี้ นะ
แต่ถ้าเทศกาลมาคนมันเยอะ
จะมีนะส่วนมากถ้าใครเคยเห็นแบบเวลานุ่นไลฟ์สดอะจะมีแบบว่า รบกวนส่งลิงก์อ่ะรบกวนแอดอ่าบ้าน ฟ้าบ้านเอ่อบ้านเขียวมาหน่อยค่ะ
หาทางไปไง
เนี่ยนึกออกปะ รบกวนเอ่อบ้านเขียวมาหน่อยค่ะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวแม่ไปถามเขาว่ารถฟรีเปล่าอะไรนะ
นะ
แอดเขาพวกเนี้ยเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวแม่ไปถามเขารถฟรีเปล่าแม่ไปถามเขามีส่วนลดเปล่า
หลอกให้คนอื่นไป แอดบ้านเขียวตัวเอง
ถ้าเทียเดี๋ยวเขาว่าเอา
ไม่เกี่ยวว่า
แล้วก็เป็นลิงก์แบบหลอกลวง
รถไม่มาหรอก แต่ถ้าจะมาเทศกาล
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกัน
ถ้าเทศกาลเนี่ยก็คือ
ส่งขึ้นบอร์ดดำซะเลย ได้เจ็ดเก้าขอบคุณค่ะทุกคนเวลาที่ใครมาแปะหน้าลิงก์มาแปะลิงก์แปะอะไรให้แบบว่าไปแอดในบ้านเขียวบ้านอะไรเงี้ยอย่าทำนะ อย่าทำนะอย่า อย่าไปแบบเวลาคนเขาแบบเป็นแอคเขาที่แบบชอบเข้ามากดแบบว่า
โอ้ยหกหมด
แปะ
กินข้าว
แปะหน้าคอมเมนต์เขาไปมั่วซั่วแบบเนี้ยอย่าทำนะแบบนั้นอ่ะ
อุ่นท้องอยู่
อย่าไปหาแบบว่าเอ้ยนี่เป็นใครอ่ะทำไมมาให้ลิงก์ ส่วนตัวให้แบบว่าให้ไปกดบ้านเขียวคุยส่วนตัวเอ๊ะดูก่อนว่าใครนะเงี้ยอย่าไปกดนะ พวกนี้แบบ หลอกลวง